งอนยังไงเป็นตัวไรของเธอ เขินอะ เฮ้ยแมวร้องทำไม อยากเจอแมวอีกตัวเหรอ กำบอมานี่มา ชื่อกำบอครับผม จริงๆผมเลี้ยงตัวนี้มาก่อนที่จะเลี้ยงมอร์ตี้นะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู เฮ้ย ตัวนี้จะขี้ตาเยอะหน่อยครับเปอร์เซียครับ ไปซะ ก็ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง ปุ่มปะตุม จริงผมตอนเนี้ยคือ ผมเลี้ยงมาได้2 ปีแล้วแต่ว่าอยู่บ้านนะไม่ได้เอามาด้วย เพิ่งได้เอามานะทุกคน เป็นเพศเมียครับส่วนมาร์ตี้เป็นเพศผู้นะ เอามาจากเชียงรายเลยเหรอใช่ เอาของไปเก็บ ปิดเทอมได้กลับบ้านไหม ไม่ได้กลับเลย มาตี้เป็น introvert ป่ะ กัมบอ introvert กว่านะจริงๆแต่ว่า จริงๆกัมบอซนกว่ามาร์ตี้ขี้กลัวกว่า ผมเอา รองเท้าที่เป็นรูปอะไรอะ ที่รองเท้าที่เป็นมังกรอะ สีเขียวที่ไอ้ทานให้มาใช่ไหม แล้วผมใส่อะแล้วมาร์ตี้มันกลัวมากมันแบบ มันคงคิดว่าเป็นงูอะมันกลัวมากแบบกลัวมากอะกลัวแบบตัวสั่นอะ ก็เลยแบบว่าเออไม่ใส่ก็ได้ เพราะว่ามันกลัวมันช็อกทุกคนมันกลัวแบบผมไม่เคยเห็นมันกลัวขนาดเนี้ย มันกลัวแบบไปหลบในตู้เสื้อผ้าคนครั้งที่แบบไม่เคยมันไปหลบมันไม่เคยไปหลบอะแล้วผมจะเอาออกมาใช่ไหมผมเก็บรองเท้าใช่ปะ ผมเก็บรองเท้าแล้วแบบว่า แล้วมันก็ไม่ยอมออกมาสักทีอะ กัมบายอมใส่เสื้อผ้าไหมไม่ยอมเหมือนกันนะสองตัวนี้ น้องกลัวพี่โอ๊ตเปล่าไม่ใช่ทุกวันมันยังมานอนกับผมอยู่เลย มันกลัวรองเท้ามากแบบวิ่งหนีอะจนแบบมันวิ่งมาชนเก้าอี้แล้วล้มอะเก้าอี้ล้มอะ อยู่ในห้องแขนยาวไม่ร้อนเบอร์ไม่ร้อนห้องผมเย็นครับ ลองมาเล่นไหมครับ มาที่กลัวไก่แอกไหมไม่กลัวนะ แต่หลังจากที่เจอรองเท้าก็กลัวไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกันต้องไปลอง หาไม่ได้ไม่ได้ <laughs> พูดเล่นโอ้โห พูดเล่นผมพูดเล่นทุกคน ไปสู่มุมเดิมครับ เดี๋ยวผมอุ๊ย รู้เลยดูอะไร มีเพลงไหนที่เปิดแล้วไม่โดนลิขสิทธิ์ไหมครับ ว่าไง มีคนมาหาครับ ทุกคน ถ้าผมเปิดเสียงที่เป็นเสียงแมวอะแมวตัวนี้จะวิ่งมาแบบ วิ่งมาแบบมาเลยทุกคนแบบ อยู่นี่เอง อีกรอบไหมอีกรอบไหม ใครคืออะไร ถ้าผมร้องเหมียวเหมียวมันจะมาไหมมันมานะทุกคน มันรู้ว่าดีว่าเป็นผมร้องมันก็เลยไม่มาแต่ปกติมันมานะต้องแบบ เฮ้ยมันมองหน้าผมแบบ ร้องทำไม รอ อย่ากัดแม็กบุ๊ก คือผมอะเคยเปิดเสียงอันนี้ใช่ไหมบนโทรศัพท์อะ แล้วมันก็มาเว้ยแล้วมันก็มางับโทรศัพท์ผมฟิล์มแตกเลยทุกคน ผมงงมาก เราแกล้ง พอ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  เดี๋ยวมันร้องไห้นะแกล้งเยอะไม่ได้ Beauty Shot กัมบอล อ้าวไปซะละ น้องแลบลิ้นตลอดเพราะว่า มันลิ้นยาวทุกคนแล้วมันเป็นเปอร์เซียนใช่ไหมเปอร์เซียนมันก็หน้ามันสั้นทุกคนมันก็จะแลบลิ้นเพราะเก็บลิ้นไม่หมด ข้อเสียของการมีแมวสองตัวคือ โดนปลุกทุกเช้า คือมันปลุกแบบ ไม่ใช่มาแบบ สะกิดตัวเนี้ยมันร้องดังมากร้องดังมากแล้วผมแบบ ต้องไปนั่งเล่นกับมันอะ ต้องไปนั่งเล่นจนกว่ามันจะหยุดร้องอะแล้วผมก็กลับมาหลับต่อ จริงครับกำลังฆ่าแพม พอตามันมีอะไรเข้าตา แล้วแมวไม่แมวมันไม่แง้มกันหรออยากรู้จริง ช่วงมันไม่นะมันไม่นะ คือมอร์ตี้อะเป็นเด็กแบบเจียมเจียมมากทุกคน คือมันเจียมเจียมมากคือ แล้วผมอะเอากัมบอ ใช่ปะแต่คนที่ดุอะคือกัมบอเว้ยไม่ใช่มอร์ตี้ แล้วพอแล้วกัมบอก็ไปตบ มอร์ตี้ใช่ปะแล้วมอร์ตี้ ก็ร้องอย่างเงี้ยเลยร้องแบบงอนพี่อะ แบบ กัมบอมัน ขี้กลัวมากทุกคนเอ้ยมอร์ตี้มันขี้กลัวมากมอร์ตี้มันแบบกัมบอตบมอร์ตี้มอร์ตี้ร้อง <coughs> แมวหายทูเคกันเค้ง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 คืออะไรอะเค้งเค้ง เมื่อวันก่อนพี่ไปมหาลัยเป็นไงบ้าง ผมก็ไปรับน้องอะครับก็เป็นแบบดุดุเลยพี่น้อง ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมก็ไปเป็น พี่ฐานครับไป เล่นเกมน้องๆโอบจะนอนยัง ผมยังไม่ได้อาบน้ำทุกคนก็ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อน แล้วก็นอน โอเคผมว่า ถึงเวลาแล้วครับที่ต้องจากลากันนะครับ แมวร้องแล้วแมวเรียกผมแล้วแมวบอกว่าไปกินข้าวได้แล้วนะครับ <coughs> ก็ ฝันดีครับทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายกันหน่อยครับพูดบ๊ายบายกันหน่อย ไม่งั้นผมลาแบบไม่ได้นะ ฝันดีน่ารักน่ารักก่อนนอน <sighs> ฝันดีครับ ไม่น่ารักอะ ฝันดีครับ บาย